สวัสดีค่ะ แบมแบม ก็อตเซเว่นเล่าความในใจเผยเคยแอบชอบนายอน TWICE จากคลิปที่ปล่อยออกมาในรายการ BamBam Home EP เก้า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสาม แบมแบมได้พาเพื่อนสนิทอย่างจีฮโย TWICE มาร่วมในรายการ ซึ่งหลายๆคนรู้กันว่าทั้งคู่สนิทกันตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี เนื่องจากพวกเขาเป็นเด็กฝึกค่าย เจ วาย พี Entertainment ร่วมกัน พูดคุยกันอย่างสนุกสนานอีกทั้งยังเล่าความในใจสมัยเด็กให้ฟังด้วยว่านายอน TWICE เป็นรักข้างเดียวของเขาสมัยเป็นเด็กฝึก แบมแบมได้เกริ่นก่อนว่าก่อนอื่นเลยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมกับพี่จีฮโยสนิทกันครับ ตั้งแต่ผมมาเกาหลีวันแรกจนถึงตอนนี้ ส่วนจีฮโยได้ยินก็บอกกลับไปว่าพร้อมอารมณ์ขันว่าน่าตกใจที่แบมแบมตัวเตี้ยกว่าฉันค่ะ ตอนนั้นฉันสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ส่วนแบมแบมสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร จนฉันคิดว่าเด็กคนนี้อายุเท่าฉันได้ยังไงนะ และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้แบมแบมเรียกจีฮโยว่าพี่แม้ทั้งคู่จะอายุเท่ากันก็ตามจากนั้นหนุ่มแบมแบมจึงถามต่อว่าพวกเราสนิทกันได้ยังไงนะ จีฮโยก็ได้ตอบกลับว่าก็ตั้งแต่เด็กอายุ สิบสี่ ปี งั้นเราก็เป็นเพื่อนกันมา สิบสาม ปีแล้วสินะ แบมแบมเหมือนเป็นครอบครัวของฉันจริงๆ ทันใดนั้นเองแบมแบมก็ได้กล่าวว่าในตอนนั้นนะผมคุยกับนายอนบ่อยมาก ฉันเคยรักข้างเดียวด้วยจำได้ไหม งานนี้เล่นทำเอาจีฮโยหุบยิ้มไม่ได้ถึงความในใจของเพื่อนสนิทคนนี้พร้อมบอกไปว่านายนี่ไม่ได้ปิดบังอะไรเลยจริงๆ เจ๋งมากแบมแบมขณะเดียวกันแบมแบมก็ได้เล่าเพิ่มว่าตอนนั้นผมอายุ สิบสี่ ปีเอง มันก็น่าจะเป็นแบบนั้น เมื่อได้ยินเช่นนั้นจีฮโยก็ได้พยักหน้าพร้อมทิ้งท้ายว่าใช่เลย นายอนเธอสวยจริงๆ และนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์น่ารักๆของคู่ซี้แบมแบมกับนายอน เพื่อนสนิทตั้งแต่วัยเด็กซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชมกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะอย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ